ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกับแอดต้อมอีกแล้วนะครับเจอกันประมาณสัก5นาทีนะครับผมสำหรับเช้านี้ก็จะเป็นผัดกะหล่ำปีใส่ปลากระป๋องนะครับผมเรียกว่าอร่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอดต้อมจะบอกวิธีการทำง่ายๆนะครับผม นี่ครับน่าทานครับเนื้อปลาก็เป็นตัวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับสำหรับแอตต้อมแล้วก็ใช้ ปลากระป๋องยี่ห้อโรซ่านะครับผมมีขายในตะกร้าสินค้าของแอตต้อมด้วยนะครับผมเนื้อหนาเนื้อแน่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับทำเมนูอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเมนูประหยัดด้วยนะครับวันนี้นะครับวันนี้แอตต้อมก็ตื่นสายหน่อยนะครับประมาณตี 4กว่าเลยไม่ได้ไปตลาดนะครับเพื่อนๆก็มีกับข้าวอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เอามาทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับสำหรับวัตถุดิบนะครับก็จะมีส่วนของพริกแดงพริกสวนกระเทียมนะครับผม ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ปลากระป๋องตาโรซ่านะครับผมมีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับผมแล้วก็กะหล่ำปีนะครับผ่าเอาแกนกลางออกนะครับผมแล้วก็ฉีกให้ชิ้นใหญ่พอประมาณนี้นะครับล้างแช่นานๆนะครับเพื่อนๆส่วนในถ้วยก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับก็จะมีส่วนของ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายนะครับผมนะครับอันนี้คือไข่นะครับเอาไว้เจียวนะครับเพื่อน <laughs> ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการผัดเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับใส่กระเทียมเยอะๆอร่อยนะครับเพื่อนหอมด้วยนะครับ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับผม พอกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะครับ นี่ผมใช้1กระป๋องนะครับ1กระป๋องนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกแดงพริกสวนที่เราบุบเมื่อสักครู่นะครับเพิ่มความเผ็ดลงไปนะครับจากนั้นก็ใส่กะหล่ำปีลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำล้างถ้วยนะครับ ถ้วยที่ใส่ปลากระป๋องเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับผม ก็จะมีส่วนของน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆนะครับ ค่อยๆผัดคลุกเคล้าไปนะครับส่วนน้ำปลาที่เราจะใส่ที่หลังนะครับให้ชิมรสชาติก่อนนะครับผม หอมนะครับเปิดไฟแรงนะครับเพื่อนๆเปิดไฟแรงไว้นะครับ ผัดให้กะหล่ำปีเขายุบตัวนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำเยอะหน่อยก็เติมน้ำลงไปได้นะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีน้ำของกะหล่ำปีออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่แอตตอมก็เอาน้ำใส่ถ้วยปลากระป๋องเนาะใส่ลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้วนะครับ นี่ครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะครับผม เพิ่มความอร่อยนะครับ ขาดความเค็มไปนิดนึงโอเคครับตักใส่จานแล้วนะครับ เนื้อปลาเป็นชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวเลยนะครับ เนี่ยแนะนำเพื่อนๆนะครับใช้ปลายี่ห้อโลซ่านะครับอร่อยนะครับเพื่อนๆ ปลากระป๋องตาโลซ่านะครับ ถ้าไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งตามตลาดตามร้านอะไรอย่างนี้ก็สั่งทาง Shopee เลยนะครับผมง่ายสะดวกนะครับผมนี่ครับได้จานมาเลอเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้ต้อมก็จะเจียวไข่เพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะครับอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนใส่หอมหัวใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ หอมหอมหอม <laughs> อร่อยครับวันนี้มื้อประหยัดของแอตต้อมนะครับ ใช้ไฟแรงหน่อยนะเพื่อนๆนะ น่าทานน่าทานนะครับผมค่อยๆกลับค่อยๆพลิกด้านนะครับ เหลืองเลยนะครับเหลืองเลยนะครับ นี่ครับได้แล้ว <laughs> มื้ออันโอชาของแอตตอมนะครับราคาประหยัดด้วยนะครับวันนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับตามสูตรแอตตอมนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อน น้ำของผัดคลุกข้าวอร่อยนะครับเพื่อนนี่ครับเนื้อปลาเป็นตัวๆเลยนะครับผม อร่อยมากครับอร่อยมากครับ นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศที่เกาะสีชังนะครับตอนนี้ และนี่คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับผมชลบุรีนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันนะครับผมและก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ